สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะทุกคน สวัสดีวันหยุดนะคะ คลิปนี้ก็พาทุกคนนะคะมาชมบอนสีนะคะ ต้นเบบีนะคะของไก่ราชาวดีค่ะ ไก่ราชาวดีนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ใบก็จะกลมมนสวยนะคะ ขอบก็จะออกม่วงๆค่ะ สะดือนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เหมือนคล้ายๆใยแมงมุมเลยนะคะเนี่ยค่ะ รากลงมาแบบนี้สวยๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครแบบเจอไก่ราชาวดีนะคะ ตอนเด็กแบบนี้ก็จะไม่ค่อยแบบสนใจเท่าไหร่นะคะ นี่ก็เคยส่งไปให้เพื่อนดูแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ แต่แบบไม่เห็นแบบต้นที่เขาพอเขาโตนะคะ แล้วก็กัดสีนะคะ ก็ แบบสวยงามค่ะ แต่ถ้าเห็นแบบนี้นะคะ แบบเด็กๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะน้องเขาก็ใบเขียวๆนะคะ แล้วก็ขอบแบบ สะดือแบบม่วงๆนะคะ ไม่ค่อยน่าสนใจค่ะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ ต้นแม่นะคะที่เขาโตแล้วค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าจะสวยนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ขนาดไหนค่ะ นี่นะคะทุกคนไก่ราชาวดีค่ะ ไก่ราชาวดีนะคะ ตอนที่เขาโตเต็มที่แล้วค่ะ นี่ก็นะคะ จริงๆแล้วไก่ราชาวดีเนี่ยพื้นก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ทุกคน แล้วก็จะกัดสีนะคะ ชมพูค่ะ ใบนี้นะคะก็จะออกชมพูเข้มๆนะคะ สะดือก็จะยังคงความม่วงสวยนะคะเนี่ยค่ะ กระดูกนี่แบบก็สวยงามนะคะ ทุกคน ตรงขอบก็จะมีความแบบม่วงนะคะ เหมือนตอนเด็กๆ แต่พอเขาโตเต็มที่นี่ค่ะ การกัดสีนะคะ ก็จะออกชมพูขาวๆนะคะ ทุกคนสวยมากเลยค่ะ นี่ก็ ถือว่าโตเต็มที่แล้วนะคะ ในส่วนของหูนะคะ ก็จะเว้าสวยค่ะ เหมือนหูกระต่ายเลยนะคะ ทุกคน แต่ถ้าเขาแบบโตขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ใบเริ่มแบบแก่เต็มที่นะคะ ก็จะออกชมพูอ่อนๆค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็สวยงามนะคะ ใบก็จะเริ่มจากเข้มๆนะคะ ก็จะอ่อนลงค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ กัดสีแบบ สวยมากเลยค่ะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นเสน่ห์ของบอนสีนะคะ ถ้าตอนเด็กๆเขาแบบ ไม่มีสีสันใดๆนะคะ พอโตมานะคะ เราก็จะมารุ้นการกัดสีการป้ายนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นถึงความสวยนะคะ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่หลงเสน่ห์นะคะ ของบอนสีค่ะ ถ้าต้นไหนนะคะ เรามารอลุ้นการกัดสีการป้ายนะคะ ก็จะทำให้เราแบบ ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ถ้าเขากัดแล้วก็ออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไก่ราชาวดีนะคะ ทุกคนชมพูแบบสวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ไก่ราชาวดีค่ะ ก็เป็นบอนสีนะคะที่หามาน่าหามาปลูกมากๆเลยค่ะ นี่ก็ เอานะคะความสวยนะคะ วันนี้ค่ะก็เอาความสวยของไก่ราชาวดีนะคะ มาฝากทุกคนค่ะ หวังว่านะคะทุกคนจะชอบนะคะ ไก่ราชาวดีค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ หามาปลูกไว้ที่บ้านค่ะ ก็จะได้ไก่ราชาวดีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเขาโตนะคะ แต่ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ จะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ ตอนที่นี้ซื้อมานะคะ นี่ก็ซื้อมาแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ กว่าจะกัดสีนะคะ กว่าจะได้เจอความสวยของน้องนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้เวลานะคะ นานพอสมควรเลยค่ะ ถ้าใครชื่นชอบบอนสีนะคะ ก็ ไก่ราชาวดีค่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่น่าหามาปลูกค่ะ